เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บวยวอนทอล์กนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องในวันนี้กันนะครับ ต้องขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติของเราก่อนนะครับ สวัสดีคุณวอนนะครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน
เป็นไงบ้างวันนี้
เอ่อกำลังเมื่อยเลยฮะ แต่ก็ดีครับผมบรรยากาศเยี่ยม
กินข้าวแล้วเนาะ
เอ่อ ยังไม่กินฮะ ครับ
แค่นี้เนาะ
เออ แค่นี้แหละเฮ้จะให้คุยเรื่องอะไร <laughs> ตามนั้นนะ
โอเคครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดแพทใหม่นะ นั่นก็คือ Year เจ็ด Season หนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเข้า test server ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมไปถึงตัวละครที่มาใหม่ด้วยใช่ไหมคุณวอน อาซามิ
ใช่
อันนี้คือคล้ายๆกับลิซ่าเหมือนกันนะ
ใช่ครับ สวยอะเอาเป็นว่าชอบมากเลยครับผม
ทรงผมหน้าม้า ขนาดแบบแรงกระเพื่อมเห็น teaser ไหม เห็น trailer อะ trailer
เห็นเห็นเห็นเออ
ก็คือแรงระเบิดปึ้ม หน้าม้าไม่เสียทรง เหลือจะเชื่อ เดี๋ยวเรามาเจาะตื้นรายละเอียดของอาซามิกันก่อนนิดหนึ่งดีกว่าคุณวอนครับ อาซามิก็เป็น
ได้ครับผม
Defender เนาะตัวใหม่ speed สองเกราะสอง
ใช่
ซึ่งมาพร้อมกับ gadget นะครับผม มีชื่อว่าคิบะ ไอ้ gadget ตัวเนี้ยทำงานยังไงครับคุณวอน
จริงๆ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการอัดโฟมนะฮะ ออกมาให้มันกลายเป็นแบบสิ่งกีดขวาง อุดรอยเจาะ ปิดทาง vertical เล่นของคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็สามารถที่จะออกแบบได้นะ ว่าจะเอาตัวเนี้ยสร้างในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร เป็นที่กำบังนะ แบบพิเศษแทน deployable shield ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับผม หรือว่าปิดประตูไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากให้คู่ต่อสู้เข้านั่นเองก็ต้องบอกนะ
อืม ครับ
ว่าหลักการของมันก็คือมันมีทั้งหมดหนึ่งบวกสี่นะครับผม แล้วก็จะ recharge เนี่ย ทุกๆ ยี่สิบห้า วิมั้งโดยประมาณ อันนี้โดยประมาณนะ รวมถึงในเรื่องของการมีที่มี speed สองเกาะสอง รวมถึงถ้าเกิดอยากจะทำลายคีบะที่มันสร้างออกมาแล้วเนี่ย ก็คือต้องทุบสามครั้งอะถึงจะพังคล้ายๆกับ barricade ทั่วไปครับ
อืม ใช่ครับ ถ้าพูดถึงเขาเรียกว่า loadout กันนิดหนึ่งนะผมก็จะมีปืน เอ ซี เอสสิบสอง
ปืนคับข่านใช่
หนึ่งกระบอกนะแล้วก็ปืนของขับขาน
แล้วก็จะมีปืนของอาลีบายใช่
ใช่ครับผม เอส วี เอ็น นะครับ แล้วก็ปืนพกนี่ให้มาเป็น ดี ห้าสิบ คือตัวนี้ของแรงๆไปเลย ก็เจ็ตลองนะครับผมก็จะมีระเบิด Impact แล้วก็ Barbed Wire นะครับ อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะ ซึ่งเข้า test server ก่อน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากเข้าเซิร์ฟหลักนะครับ คือโดยปกติเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับผม ถ้าตัวใหม่มาแบบ เฮ้ย แม่งโกงเกิน community บอกว่า เฮ้ย ตัวนี้มันมันไม่ได้ละ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนก่อนเข้าเซิร์ฟหลักอยู่ดีนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงตารางกันหน่อยดีกว่าคุณวอนครับ อันนี้คือตาราง win rate แล้วก็อัตราการหยิบของตัวละครฝั่งบุกนะครับผม คุณวอนสังเกตอะไรไหมฮะ ซีซั่นนี้ก็คล้ายๆกับซีซั่นก่อนนะ แต่ว่ามีหนึ่งโอเปอเรเตอร์ที่โดดเด่นขึ้นมา นั่นก็คือฟินก้าครับผม คือซีซั่นก่อนเนี่ยฟินก้าหยิบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆเท่านั้นเอง แต่ใน
ใช่
ก่อนที่จะปิดซีซั่นเนี่ย ฟินก้าพุ่งมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ง่ายๆครับผมตอนนั้นเราก็ขยี้มาตั้งนานแล้วเนอะว่าฟินก้าจริงๆอ่ะคือมันดีกว่าทางด้านในส่วนของยานะซะด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะหยิบมาเป็นปืน เอ็ม จี หรือปืน spear เพราะว่าโมเมนตัมในการบุกในการใช้มีทั้งกอซิกมีทั้ง nade ปืนก็ใช้ได้ถูกต้องไหมฟินก้าก็สามารถ
ใช่
boost ในเรื่องของเลือดนะครับผมแล้วก็ฝ่าบล็อกบายไวขึ้น อะไรก็แล้วแต่สารพัดประโยชน์สุดๆนะครับผมมีแค่ smoke แหละ ที่ปาขวางทางไว้แล้วมันจะทำให้โดน damage หนักกว่าเดิม ที่เหลือคือแทบจะ perfect หมดกลายเป็นว่า
อืม
มันทำให้ตัวของเพื่อนร่วมทีมมันได้เลือดด้วยโมเมนตัมในการ drive พร้อมกันทีมไหนที่บุกพร้อมกันดี ขอแค่มีฟินก้าครับผมเคลียร์ที่เคลียร์ทางได้ระดับหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดจังหวะเข้าเนี่ย เปิดได้ก่อน ยังไงยังไงก็ได้เปรียบแล้วดูฮะ ไม่ใช่แค่ pick rate เพิ่มนะ win rate มันก็สูงครับผม เทียบกับยานะ pick rate มาเยอะจริงแต่ win rate มันก็พอรับได้อยู่ครับ
อืม จริงๆก็มีกอนซิกทั้งคู่เหมือนกันนะ เอาจริง
ใช
ผม่มองว่าจริงๆฟินก้าเนี่ยแม่งครบเครื่องที่สุดแล้วนะ หนึ่งเป็นหมอ่นะผมเติมเลือดให้เพื่อน
ใช
มีกอนซิกเคลียร์ของ มี nade เหมือนยาน่าอีก ปืนก็ดี โอ้โห ไม่มีอะไรครบกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อที่ฝั่งรับเลยเนาะคุณบอลเนาะ
ได้ครับผม
ฝั่งรับก็คล้ายๆเดิมแต่ว่ามีจุดสังเกตเล็กน้อยนะ นั่นก็คือเยเกอร์ครับคุณบอลครับ คนก็ยังตะบี้ตะบันหยิบมา
ใช่ครับ
แถมหยิบมาเยอะกว่าเดิมด้วย แต่ win rate นะ เท่าเดิม เป๊ะเลยนะครับผม
ใช่
โอ้โห แต่ว่าจะมี สองสาม ตัวที่โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกัน นั่นก็คือในส่วนของวาคิลี่แล้วก็เมดูซี่นะ มีการหยิบเพิ่มมาขึ้นราวๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทำไมคนถึงหยิบเยเกอร์แล้วก็เลือกหยิบวาคิลี่แล้วเมลูซี่เพิ่มมากขึ้นครับ
เหมือนเดิมครับมันตัวละครสิ้นคิดที่มีประโยชน์ครับผม
อืม
ไอเดียมันแค่แค่นี้เลยนะคือด้วย gadget รองมันดีจริงๆอ่ะพอมันดีจริงๆเสร็จปุ๊บอ่ะมันเท่ากับว่าคำว่าสิ้นคิดก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าแบบว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามนะแต่แบบเฮ้ยก็มันดีอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแค่หยิบมา site เราก็ดูเคลียร์ข้อมูลเราก็มีถ้าเกิดจังหวะเข้าบัญชีโซนิกก็ช่วยกักเห็นป่ะสามตัวที่ผมพูดมาเนี่ยในหนึ่งประโยชน์มันคือครบหมดแล้วกลายเป็นว่าตอนเนี้ยที่ทางด้าน
อืม ครับ
dev เขาพยายามทำต่อเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปเนี่ยคือเขาก็มีการปรับเนาะวาคิลี่ก็โดนปรับเมโลซี่ก็โดนปรับแต่เยเกอร์เนี่ยก็เป็นปัญหาโลกแตกทีเนี้ยถ้าเกิดเรามองควบคู่ตัวฝาแฝดนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของอารุณีปรับ
ใช่
Muzzle Brake มาเดือดขึ้นก็จริงแต่มันก็ยังพลิกแบบอยู่ตามมาตรฐานเป๊ะจัดนะฮะในขณะที่วาไมพลิกอุตส่าห์พลิกเยอะขึ้นแล้วนะแต่ก็ยังพ่ายแพ้อยู่ดีก็แสดงว่าอะไรครับ
อืม
meta เฝ้า site อาจจะไม่อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าก็
เออ
ต้องดูต่อไปในอนาคตก็คือว่างั้นช่างหัววาไมช่างหัวเยเกอร์ไหมหยิบตัวอื่นที่มีประโยชน์ดีกว่าแล้วดูฮะทันเดอร์เบิร์ดครับแล้วดูฮะตัวที่มันเป็น anchor เฝ้า site ครับสโมคครับมีโล่แล้วไงครับโง่อยู่ใน
อืม
site ตายเหมือนเดิมครับผมเนี่ยแหละประเด็น
win rate ของ Castle น่าสนใจนะคุณวอน คือเพิ่มมากขึ้นนะ เท่ากับว่าตอนเนี้ย่
ใช
ถ้าเราจะเห็นใน meta ปัจจุบันอ่ะ คนมักจะหยิบ Castle มาขยาย site แล้วเล่นด้านนอกมากขึ้นนะ ก็คือไม่เลือกที่จะค้ำอยู่ใน
ใช่ครับผม
site อย่างเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกราฟฝั่งรับนะครับผม เดี๋ยวมาพูดถึงอัตราการแบน
ใช่ถูกครับ
rate นิดหนึ่งนะ จริงๆก็ไม่มีอะไรมาก เหมือนเดิมนะครับผม เทเชอร์พุ่งมาเดิมๆเลย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยแจ็คเคิล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โนแบน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไปเท่ากับมอนตี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คนก็ยังเลือกแบนเทเชอร์เนาะคุณนวล
ถูกครับก็ ดูเหมือนว่าจะสูงกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่าประเด็นคือทุกคนเขาคิดหนักกว่าเดิมว่า เฮ้ย ถ้าเกิดปล่อย Thatcher ไปอ่ะ ตัวอื่นอ่ะ ขนาดมีไม่มี Thatcher ใช่ปะยังโหดขนาดนี้ถ้ามี Thatcher จะขนาดไหน แต่จริงๆเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องรอเขาเรียกว่าไงอ่ะ ย่อยพฤติกรรมนิดนึง เพราะผมเชื่อว่าเทรนด์ในเรื่องของการแบน Thatcher มันจะลดลง เพราะว่ามันมีตัวน่ากลัวกว่า Thatcher เยอะครับ ผมบอกแล้วว่าใน meta ปัจจุบันนะถ้าเกิดเซิร์ฟ ซี หรือเซิร์ฟเอเชียจะเห็นชัดว่า ถ้าตรงไหนมีคนยิงกันก่อนนะ เขาจะไปยิงกันก่อนเว้ยเขาไม่สนใจหรอก ถ้าไม่ใช่ site แบบว่าเกิดมาปุ๊บจะเจอ site เลยแบบ Clubhouse จะเจอ site เลยแบบชาเล่หรือจะเจอ site เลยแบบที่ไหนก็ตามทีถูกไหมดังนั้นก็คือตรงเนี้ยมันจะเลือกแบนโอเปอเรเตอร์ตามแผนที่กันมากขึ้น
ถูก
หรือว่าตัวไหนที่มี Impact กับฝั่งทีมเรามากที่สุดก็จะเลือกแบนมากขึ้น อันนี้ก็ต้องใช้เวลา แต่โดยรวมตอนนี้ก็ไม่แปลกใจครับที่เอ่อ
ครับ
Jackal กับในส่วนของ Thatcher โดนแบนสูงขนาดนี้
แต่ทางทีมงานนี่เขาก็แอบคิดเหมือนกันนะคุณบอล แอบแบบว่าปล่อยคอนเซปต์เล็กๆมานะครับ นั่นก็คือการใช้ อี เอ็ม พี แบบในรูปแบบของ Gadget รองนะครับ อันนี้คือเป็นคอนเซปต์เฉยๆนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดู ถ้าเกิดมาแบบนั้นจริงอ่ะ Thatcher ต้องถูก rework
อืมไอคอนเซปต์ตรงนั้นมันคือการ rework Thatcher นะที่ผมเข้าใจ
rework Thatcher
ใช่ นั่นคือคอนเซปต์ของการ rework Thatcher นะ ไม่ใช่ gadget รองนะ
ไม่ใช่ Gadget รองนะ
เออก็
อ๋อ
ถูก เพราะว่าที่เขาโชว์มันมีสองแบบในวิดีโอที่โชว์ก็คือว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าด้วยความที่มันมาจากอะไร มันมันมาจากไอเดียว่า Thatcher ทำไมถึงโดนแบน เพราะว่ามันง่ายในการเจาะ
อืม
แล้วมันก็ปลอดภัยในการช่วยทำ แถมยังมีปืนที่สามารถคุ้มคุ้มครองจังหวะใกล้และไกลได้ดี ถูกว่าสองปืนเลยถูกปะดังนั้นก็คือว่าถ้าเกิด
ถูก
rework Thatcher ให้ Thatcher เสียเวลามากขึ้นล่ะ ถ้า rework ให้ทำให้จังหวะการใช้ เอ็ม พี มันดูมีเงื่อนไขมากขึ้นล่ะ มันจะดีขึ้นไหม ซึ่งมันอยู่ในช่วงของการปรับเปลี่ยนอยู่
อืม
แต่
ครับ
นั่นแหละฮะ ก็ต้องรอดูอนาคต เพราะว่าเกมบ้านี้นะครับผมก็คือเราจะต้องคิดนิดนึงว่าถ้าปรับจริงๆ
อืมอืม <laughs>
มันจะมีผลจริง ๆ หรือเปล่า อย่าเพิ่งแบบว่าคิดเผื่อมาก
อ่า
แต่ว่าผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไอเดียที่ดีที่
ได้
Thatcher จะโดน nerf ซะบ้างนะครับผม
ครับ คนจะได้เลิกแบนนะ ตัวนี้
ถูก
นึกว่าแบบอื้อหือกดในแรงนี่คือ
ครับผม
คือผมลืมไปเลยนะ ตอนนั้นคือมันมีช่วงหนึ่งเว้ยคุณบอล
เป็น อืม อ่ะฮะ
ผมเล่นแรงแล้ว Thatcher หลุด อ้าวเฮ้ย Thatcher หลุดเหรอวะ คือแบบมันไม่ได้อยู่ใน choice ที่แบบว่า เฮ้ย เราต้องหยิบ Thatcher ว่ะ เฮ้ย Thatcher หลุด คือแบบว่าลืมไปแล้วอะ เออ อะไรประมาณนั้น <laughs>
ใช่ เพราะเพราะว่าจริงๆอ่ะพอ Thatcher หลุดอ่ะมันไม่ได้มันคือคือไม่ได้แปลว่าจะต้องหยิบมาเล่นด้วยซ้ำนะเอาจริงๆผมบอกตามตรงอี
ใช่
เอ็ม พี แล้วไง gadget รองมันก็มีแค่ Claymore กับ Breach Charge ผมถึงบอกว่าถ้ามันเน้นเจาะถูกต้องทำ site คือดีแต่ถ้าเกิดมันหลุดมาแล้วคุณใช้ Thatcher ก็ไม่เป็นอ่ะมันไปมีผลกับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะถ้าเกิดหยิบ
อ่า
Thatcher มาแล้วคนอื่นก็ต้องแบบปืนก็ไม่ได้ gadget รองก็ไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเขวกันหมดเลย ถ้าเกิดไม่มี Thatcher เข้ามาแล้วก็คือใช้กันไม่เป็น
ใช่
นั่นแหละครับผมประเด็น
แล้วใน meta ปัจจุบันเอาจริงบางด่านนะครับผม อย่าง Coastline เงี้ย ไม่จำเป็นที่ต้องหยิบ Thatcher ด้วยซ้ำนะ
ใช
เอ่อ นะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปสำหรับเชเชอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตาราง ban rate ของฝั่งรับกันบ้าง เหมือนเดิมเป๊ะนะ ผมใช้คำว่าเหมือนเดิมเป๊ะแล้วกัน เพราะมัน <tsk> ตัวเลขเดิมๆ
สามตัวท็อปเหมือนเดิม ใช่สามตัวท็อปเหมือนเดิม
ใช่สามตัวท็อปเหมือนเดิม มีรา วาคิลลี่ และตามด้วยคาอินะครับผม ก็เป็น สาม ตัวที่ต้องบอกว่าตัวเลือกหลักของฝั่งรับเลยก็ว่าได้เนาะ มิราก็เปิด vision นะครับผม วาคิลลี่ก็จ่าย info คาอิก็ trick hatch หรือว่า trick ด้านหน้ากันเจาะทั่วไปนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง gameplay rework กันหน่อยดีกว่า ซึ่งปรับเปลี่ยนอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะคุณวอนครับ หัวข้อแรกครับผม
ใช่
Attacker Repick โอ้ ตรงนี้น่าสนใจมากสำหรับฝั่งบุกนะฮะ นั่นก็คือในช่วง drone phase เนี่ย คุณสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครได้ คุณวอนคิดว่าไงบ้างครับ
เหมือนจะโกงแต่ไม่โกง
อืม
โดยคอนเซปต์ก็คือผู้ฝั่งบุกจะมีโอกาสที่จะสามารถเปลี่ยนโอเปอเอ่อโอเปอเรเตอร์ได้อย่างอิสระในช่วงเวลา สี่สิบสอง วินาทีจาก สี่สิบห้า วิ ผมต้องพูดแบบนี้
ครับ
คือเริ่มต้นจนถึงก่อนที่จะครบ สาม วิ มันจะมีโอกาสให้คุณได้ทำการเลือกโอเปอเรเตอร์ตัวใหม่ที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับ site ที่คุณเจอหน้างาน แต่ประเด็นก็คือว่าในความเป็นจริงความเป็นจริง ต่อให้คุณมีเพื่อนอีก สี่ คนมาด้วยกัน ห้า คนครบองค์
ครับ
คำถามคือจะคุยกันรู้เรื่องไหมว่าจะให้เปลี่ยนเป็นอะไร
<chuckles>
นึกออกไหมเออ แต่ว่าจุดสำคัญจริงๆที่ผมอยากจะเน้นย้ำในเรื่องของ Operator Repick อะที่มันแถมมาก็คือ loadout ที่คุณสามารถเปลี่ยนได้ตามหน้างาน อันนี้เจ๋งกว่า
อืม
เพราะอะไร Operator อาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ loadout คุณสามารถเปลี่ยนได้ เฮ้ย เขาเล่น site ใต้ดินว่ะ ไม่ใช่ชั้นสอง แต่อยากจะเล่นตัวเดิม เปลี่ยนจากในส่วนของ Claymore มาเป็นในส่วน Breaching เอ่อ Breach Charge เพื่อจะใช้เล่น Vertical ได้ เห็นไหมนี่คือ
ใช่อืม
นี่คือผลต่อเนื่องที่ได้ทั้งเพื่อนร่วมทีมที่อยากจะเปลี่ยน Operator กับ gadget รอง หรือแม้กระทั่งปืนนะ ที่จะใช้ตามหน้างานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อืม
เนี่ยคือความเจ๋งของ
ถูกต้อง
Attacker Repick ครับ
จริงๆผมมองว่ามันก็เหมือนจะโกงเหมือนที่คุณวอนบอก แต่ว่าฝั่งรับอ่ะมันคิดไว้อยู่แล้วเว้ย คอมก็คือมัน่พร้อมรับ
ใช
ต่อให้เขาหยิบอะไรมาฝั่งรับคือพร้อมอยู่แล้วอะ
ใช่ถูกต้อง
นะฮะผม ส่วนฝั่งบุกเองก็แค่หยิบ gadget มันมันมีข้อดีอยู่ นั่นก็คือแบบหยิบ gadget มาถูกหรือเหมาะสมกับ site ที่เจอนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับสำหรับ Attacker Repick
เรื่องหนึ่ง
ครับผม
เตือนนิดนึง มันเป็นดาบสองคม
อือฮึ
ใครที่ไปเล่นโซโล่หรือไม่ครบทีมคุณต้องทำใจนิดนึงนะ ต้องใช้คำนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนร่วมทีมของคุณกึ่งกึ่งกวนประสาทหรือปั่นนะครับ เขาจะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนตัวโอเปอเรเตอร์แบบมั่วซั่วไปหมดนะฮะ แล้วก็ทำลายแนวการเล่นของทีมคุณได้เหมือนกัน
อ่า
อันเนี้ยก็ต้องเป็นข้อควรระวังนะ มีดีก็มีแย่ครับ
อืม
อันนี้
ใช่
นะ ประมาณนั้นครับผม
นะครับผม ต่อไปครับคุณวอนครับ หัวข้อเรื่องของ
ครับผม
Sight and Scope ครับผม มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
หัวข้อ sight กับ scope เอาจริงๆนะหลักใจความสำคัญก็คือว่ามีการเปลี่ยนชื่อเพื่อให้ความเข้าใจในเรื่องของการจดจำได้ง่ายขึ้น มันจะได้ไม่ปวดหัวว่า
อืม
เฮ้ย นี่มันคือแบบว่า scope Russian นะ นี่มันคือของ Natural นะ และนี่มันคือแบบว่าของแบบ หนึ่งจุดห้า ธรรมดานะ คือแบบมันต้องใช้แบบนี้ไง
ครับ
เราก็เรียกมันเป็น Holo A Holo B Holo C Reflex A B C อะไรก็ว่าไป ซึ่งต้องบอกแบบนี้ เอาเข้าใจง่ายสุดก็คือว่ามันแจกให้ทุกคนอะทุกอันเลย
อืม
เราจะได้ไม่ต้องบ่นกันอีกว่า
ใช่
เฮ้ยทำไมเราอยากจะใช้สิ่งนี้ทำไมไม่ให้สิ่งสิ่งนี้อ่ะอะไรของแกเนี่ย
<laughs>
dev อะไรเงี้ยนึกออกปะและอย่างที่สองที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อขนาดของ
ครับ
scope มันจะเล็กลงมานิดนึง ซึ่งเปรียบเทียบเบื้องต้นใน test server รู้สึกว่าเล็กลงจริง แต่สิ่งไหนที่ยังเป็นสิ่งที่แย่ตัวอย่างเช่น อาร์ เอ สอง ของ ไอ คิว กับวาไมมันบดบังขวามือของคุณฉันใด
อือฮึ
มันก็ยังจะน่าเกลียดฉันนั้นเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วง
ครับ
เพียงแต่ว่าประเด็นคือมันจะมี reflex ที่คุณชื่นชอบ โดยเฉพาะ scope หนึ่งนะ ที่มีความ clean โดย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 ภาพรวมกับ clean ในความรู้สึก ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันคุ้นเคย เนี่ย เอาคุณก็จะไปเล่นไป ซึ่งอย่างผมเนี่ยตัวอย่างนะ
ครับ
ผมจะติดใจในส่วนของเอ่อ Reflex B ซึ่งก็คือ Reflex Russian นั่นแหละนะครับ ส่วนคนอื่นจะไปแบบว่า Red Dot Red Dot C สิ สุดติ่งกระดิ่งแมวอะไรก็ว่าไป แล้วแต่คุณเลยฮะตรงนี้
ครับผม อืม จริงๆผมก็ไปสัมผัสมาแล้วมาแล้วเหมือนกันนะ
ครับผม
คือต้องบอกว่าผมก็หลงรัก Reflex B เหมือนกันคุณวัน <laughs> โคตรชอบคือมันเล็งง่ายนะเว้ยทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวถ้าแผ่นนี้มาลองเล่นดูนะผม คือ scope คูณหนึ่งอ่ะ ปกติเราเล่นแบบว่า Reflex ธรรมดาใช่ไหม แล้วก็ holo เฉยๆใช่ไหม อันนี้คือแบบใส่ได้ทุกไซส์ อยากใส่ของเอ้ยอรุณีก็ใส่ได้นะครับผม ไอ holo ของอรุณีอ่ะ หรือว่าจะเป็น Reflex ของ Russian คือแบบแล้วแต่สไตล์คุณเลย เดี๋ยวไปหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่าคุณนวลครับ Outdoor Camera and Drone อันนี้เป็นการปรับของฝั่ง
ครับผม
Defender นะครับผม นั่นก็คือ อ่า พวกกล้องต่างๆ หรือว่าโดรนต่างๆของฝั่งรับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Valkyrie กล้อง Maestro Bulletproof Cam รวมไปถึงโดรนของ Echo แล้วก็ Mozzie เนี่ย เราสามารถออกไปนอกไซต์ได้ สิบ วินาทีแล้ว จากปกติ สาม วินาทีก่อนที่จะ disconnect ตรงนี้มีข้อดียังไงบ้างครับคุณวัน
ข้อดีตอนนี้ที่เหลืออย่างเดียวของการออกกล้องก็คือว่ามันจะมีเพิ่มการเสริม option ในเรื่องของขณะที่คุณปากล้องออกไปไกลๆนะครับ เพื่อนร่วมทีมดูกล้องรอได้เลยนะ
อืม
แล้วภาพมันจะไม่ยังไม่ส่งสัญญาณมาก็จริง แต่ถ้าเกิดมันไปติดในส่วนของผนังปุ๊บหรือพื้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแบบพื้นผิวสัมผัสปุ๊บภาพจะส่งสัญญาณตรงเข้ามาทันที ซึ่งมันทำให้จังหวะคนที่ปากล้องกับคนที่ดูกล้องให้เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กัน พอสัมพันธ์กันเสร็จปุ๊บมันจะมีแบบการ outplay รูปแบบต่างๆนะได้ดีมากขึ้น
ครับ
ซึ่งได้ดีสุดตอนเนี้ยวาคิลี่ถามว่ามันยัง work ไหม เอาแค่เคสวาคิลี่นะคือค่อนข้างที่จะ work มาก อ่ะอยู่แต่ถ้าเป็นมอสซี่ล่ะ หรือถ้าจะเป็นในส่วนของทางด้านอ่าตัวอื่นอย่างเช่นเมสโตรล่ะ
โยไค
เออโยไคล่ะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเป็นตัวที่ลองลงมากะว่าจะ outplay แต่ต้องฝึกกันก็จะมีโยไคแล้วก็จะมีมอสซี่โดรที่แบบจับโดรเข้ามาได้แล้วมาใช้งาน
ครับ
มันมีดีแค่ตรงนี้แต่ว่าโดยรวมอ่ะมันทำให้บรรยากาศในเรื่องของการ run out ของฝั่งรับเนี่ยมันเล่นยากขึ้นจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดอยากจะจ่าย
อืม
gadget ก็มันจะกลายเป็นว่าวาคิลี่เนี่ยก็คิดซะว่าสอง เอ่อใช้สองเก็บหนึ่งในขณะที่มอสซี่กับโยไคก็รอดูหน้างาน
อืม
ซึ่ง speed โยไคตอนนี้ต้องบอกว่าเต่า แต่ด้วยความที่ hitbox มันแอบยิงยากนิดนึง ก็ ใช้ก็คิดดีๆ เพราะมีโยไคแค่สองอันประมาณนี้เลย
ใช่ แต่
ครับผม
แต่ถ้าความคิดผมผมมองว่า Mozzie อ่ะแม่งคุ้มนะ คือการที่ออกไป
อืม
สิบ วินาทีเนี่ย คือบาง site อ่ะ อย่างเช่นวิลล่าอย่างเงี้ย มีแค่นอก site แบบพื้นที่เล็กๆเท่านั้นเองที่ฝั่งบุกเขาจะยืนได้นะผม นั่นเท่ากับว่าคุณสามารถแบบออกไปเก็บเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลนะครับผมของฝั่งบุกที่เขาจะเข้ามาว่าเฮ้ยมีตัวอะไรบ้าง เฮ้ยเขาตรงนั้นห้อยมาตรงนี้ภายใน สิบ วินาทีได้แบบว่าครบถ้วนเลยนะเพราะว่าระเบียงของวิลล่าอย่างสังเกตใช่ไหมมันเป็นพื้นที่เล็ก
ใช่
คุณปกติ สาม วินาทีอาจจะไม่เพียงพอในการที่แบบสอดส่องหาข้อมูล แต่พอมาเป็น สิบ วินาทีเนี้ยคือมันมันครบแน่นอน มันแบบสบายสบายอ่ะฝั่งบุกแม่งยืนเล่นกล้องแม่งห้อยอยู่รู้หมดนะครับผม ก็น่าสนใจนะครับผมสำหรับการเล่นกล้องนอก site ได้ สิบ วินาที แต่ว่าก็จะถูกลดทอนเรื่องของ Valkyrie หน่อย ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะคือปาออกไปแค่ สิบ วินาทีแล้วโดน disconnect อ่ะมันก็
คือมันมัน advance ดีกว่า ต้องเรียกแบบนี้
อืม
แต่ถามว่าไม่คุ้มไหม มันไม่คุ้มแต่แรกแล้ว เพราะว่ามันต้อง
ใช่ <chuckles>
จ่ายทั้งจังหวะต้องใช้ซอคือมันต้องซ้อมประมาณนึงอ่ะ ต้องบอกแบบนี้คือมันเล่นคนเดียวเล่นเองกินเองชงเองไม่ได้ละ
อืมอืม
ถ้าอยากจะชงเองกินเองนะ
ใช่
ดีสุดก็คือต้องไปเล่น Pulse แล้วก็จ่ายซีฟงซีโฟอะไรก็ว่าไปแล้วก็ run เอาเอง
อืม ครับ
อันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบโดนบีบให้ไปเล่นแบบ info ประเภทอื่นแทน อ่า
ใช่ครับผม
yeah
เดี๋ยวไปพูดถึงหัวข้อที่แบบว่าน่าสนใจที่สุดละสำหรับผมตอนนี้นะ นั่นก็คือหัวข้อ Operator Balancing การปรับ balance ของตัวละครนะผม ตัวแรกเลย Goyo Rework อ่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะ
อืม
ตอนนี้ Deployable Shield ที่ติดมากับถังน้ำมัน คือโดนถอดออกไปเหลือแค่ถังน้ำมันนะครับผม ในการที่ไปติดตามจุดต่างๆ
อือฮึ
แต่ว่าก็มีการเพิ่มความสามารถของไฟตรงนี้ของโกโยมาคุณบอลครับ
ครับผม
นั่นก็คือไฟตรงเนี้ยของถังโกโยเนี่ยอยู่ได้ ยี่สิบ วินาที จากเดิมแค่
อืม
สิบ วินาทีเท่านั้น แล้วก็เพิ่มจากจำนวน
อืม
สอง อันใช่ไหมมาเป็น สี่ อัน
ใช
โอ้ แบบนี้คุณบอลคิดเห็นยังไงบ้างครับกับโกโย
่
rework
คือต้องให้เห็นภาพกันอีกนิดนึงก็คือว่า หลังจากที่มันระเบิดแล้วอะมันเกิดอะไรขึ้น ยี่สิบ วินาทีฮะ กับไฟที่ลุกท่วมครับผมนะ คือหนึ่ง damage ต่อเสี้ยววิเนี่ย ผมจำไม่ผิดเนี่ย คือครั้งละ สิบสอง เลยมั้ง หรือ สิบสาม เนี่ยแหละ อ่ะ แล้วคืออยู่แค่ไม่เกิน สอง วิ คุณตายในกองไฟแน่นอน และขนาดของกองไฟครับ คิดง่ายๆ คุณเห็นประตูใหญ่ไหม มันมีขนาดความกว้างของไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด เมตร ก็คือเอาประตูใหญ่สอง
โอ้โห
สอง สองประตูมาต่อกัน นั่นแหละคือความกว้างของไฟ กลายเป็นว่าอะไรครับ ถ้าคุณเล่นโกโยคู่กับ smoke smoke หนึ่งอัน gas canister อยู่ประมาณ สิบ วิ
ครับ
โกโย ยี่สิบ วิ แล้วมี สี่ อันเฝ้าทุกทางเข้าหรือจุด drop คุณดักทางเขาทันกับช่วงระยะเวลาเหลือแค่
อืม
ยี่สิบ เอ่อ ประมาณสัก หนึ่งนาทีสุดท้ายก็ได้ ไม่ต้องถึงแบบ ยี่สิบ วินาทีเป๊ะ
อืม
คุณคิดว่าแรงกดดันของฝั่งบุกมันจะ มันจะมหาศาลขนาดไหนกับโกโย อย่าลืมโกโยพอเสร็จปุ๊บ คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่มีโล่แล้วชีวิตอยู่ยากเปล่า
<chuckles>
แต่เราคุณลองคิดดีๆ จังหวะถ้าเกิดสมมติว่าคุณทีมคุณเป็นคนเล่นเชิงและเหลี่ยมจังหวะมันได้ โมเมนตัมคู่ต่อสู้เขาทำทางได้น้อย ยังไงเขาต้องหาเข้าหาคุณตรงๆ แล้วมันมีโกโยอยู่ตรงนั้น คุณแค่ยิงเพี้ยและถ่วงเวลา รอในตอเซลจังหวะสองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะมาจัดการเขาในจังหวะที่ยังไงก็ต้องพุ่งหา
ครับ
ง่ายมากไหม ง่ายครับ
อืม
แค่นั้นเลยฮะ แล้วที่สำคัญ advance บอกนะ barricade ครับ แล้วคุณไปแปะโกโยไว้นะ ตรง barricade นะ คู่ต่อสู้เคาะแล้วเบาเข้ามาเนี่ย ยังไงยังไงมันก็ระเบิดครับผม
อืม
โค่นคุ้ม เออ แบบนี้เลย
<laughs>
จริง
โอ้ น่าสนใจนะสำหรับโกโย แต่ถ้าสำหรับผมก็ต้องมีเขาเรียกว่าข้อควรระวังสำหรับโกโยเหมือนกันนะผมต้องบอกว่า meta นี้
ใช่
Twitch กับ Forest ก็ค่อนข้างมาแรงนะฮะสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่เคาน์เตอร์โดยตรงใส่โกโยนะครับผม คือ Tracer ของ Twitch ก็จิ้มทีเดียวหายเหมือนกัน เท่ากับว่าพื้นที่ตรงนั้นเองอ่ะของฝั่งรับ
อืม
เอ้ยคุณก็ยืนไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่
เออ ก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ
ใช่
ครับผม
ก็นะสามบวกสามเออใช้สามเก็บหนึ่งอ่ะ ในไอเดียผมนะอีกอันนึงก็ดูหน้างาน
อืม ครับ
เพราะว่าจังหวะสุดท้ายแบบคุณยังรอดชีวิตอยู่ แล้วคุณก็แบบ เฮ้ย ตรงนี้ยังไงแบบ <tsk> นะ มันแปะไว้อันสุดท้ายแล้วกันก็จบแค่นั้นเองครับผม
อืม ใช่ครับ
easy
ตัวละครต่อไปครับคุณวอนครับผม
อ่า
นั่นก็คือเมลูซี่
ครับผม
โอ้โหต้องบอกว่า
ครับผม
nerf อย่างหนัก
คือ
นั่นก็คือ ครับผม
บัญชีเนาะ
ใช่บัญชี
จากสองวิที่มันกว่าที่มันจะแบบเผยชุดอ่อนออกมา ตอนนี้คือแบบแค่คุณแตะปุ๊บโผล่ปั๊บยิงแตกแกะเลยฮะ ก็นั่นแหละครับผม
ใช่ครับ
เหลือศูนย์จุดเจ็ด
ถ้าพูด
วิครับผม
อืม ตัวเลขก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที อันนี้คือแบบหายไปเกินครึ่งนะ คือปกติก็เปิดไวอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
คือแบบรอแป๊บหนึ่งก็คือเปิดละ อันนี้คือแบบโคตรไวอ่ะ คือพึบเปิดพึบ โอ้ ต้องบอกว่าย้อนความกันนิดนึง เมลูซี่เองก็โดน nerf นะ ตั้งแต่ถูกถอด Angle Grip นะครับผม บัญชีก็เมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไร ต้อง ต้องทุบอย่างเดียวอะ ซึ่งมัน บางทีมันต้องจ่าย gadget มาไกลๆเพื่อเคลียร์เลย แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ่แบบเดินเข้าระยะก็ยิงทิ้งได้ใช่ไหม
ใช ถูกต้อง
แล้วก็มาโดนอีกในการที่แบบว่าจะเปิดปิดไอตัวบัญชีเนี่ยใช้เวลาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที จาก สอง วินาที โอ้โห ต้องบอกว่าแก้ทางง่ายมาก แทบจะไม่มีผลด้วยซ้ำนะ
คือ คือจริงๆมันกลายเป็นว่าถ้าวางแบบตรงๆแบบเมื่อก่อนน่ะกลายเป็นว่าไม่สามารถทำได้อีกแล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะโดนยิงทิ้งฟรีง่ายมาก มันกลายเป็นว่าจุดการใช้
ใช่
Banshee Sonic คุณจะต้องคิด แล้วคุณก็ต้องวางในมุมที่คู่ต่อสู้เนี่ยเขาหนึ่งคือคาดไม่ถึงสองคืออยู่ในทิศทางที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งเราอยู่
อืม
ถ้าอยู่ในทิศทางเดียวกันยังไงยังไงก็ไม่ดี ซึ่งถามว่านะเมตาปัจจุบันถ้ามันยุ่งยากแบบนี้นะ คุณสร้าง Impact ได้ช้าแบบนี้ คุณต้องคิดเผื่อแล้วครับว่าของที่ชะลอเข้าจังหวะ site สุดท้ายเนี่ย จะดีกว่าไหมถ้าเป็น Lesion ผมอันนี้ขออนุญาตพูดเทียบตรงๆเลย
เออ ครับ
เพราะว่า Lesion ถ้าเกิดคุณถ่วงเวลาได้ประมาณหนึ่งถูกปะ มูไมเนี่ยมันจะมีสองบวกสองบวกเท่าไหร่นะสองบวกสองบวกหกปะมันมีทั้งหมดแปดอันอะเออ
อืม
แล้วเฮ้ยแปดอันหรือหกอัน ถ้าเกิดตัวเลขผิดขออภัยแต่ว่าตีไว้ก่อนว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะคือเยอะอยู่
ครับ
แล้วมันยิ่งท้ายเกม Lesion ก็จะมีจ่ายจ่ายเรื่อยๆจ่ายเรื่อยๆคู่ต่อสู้ยังไงก็ต้องเดินเข้าหาตามจุดนั้นอยู่แล้วปะดีกว่า
อืม
Banshee ไหมถูกไหม
ใช่
เออ หรือถ้าเกิดสมมติว่าไม่เอาทั้ง Lesion ไม่เอาทั้ง Banshee คุณไปหยิบเลยครับขาดครับ เล่น aggressive เลยถูกเวลาช้าสุดโดนกับดัก อี วัน ตายอย่างเงี้ย หรือว่าหยิบตัวใหม่ AZAMI ไม่ง่ายกว่าเหรอ ถูกไหมเออ
เออ
เพราะว่าเพราะว่า Melusi มันตอนนี้มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดวางท่งๆธรรมดา แล้วมันมี Banshee แค่สามอัน คือมันจบเลยครับ แทบไม่ต่างอะไรจาก Barbed Wire แล้วเอา Barbed Wire เนี่ยก็คุณก็ไปเล่นนั่นเลยดีกว่า ไปเล่นอารูนีเลยดีกว่า
เออ
ถ้างั้นอ่ะเออมี Sonya Gate ด้วย
ผมมองว่า อ่อนกว่าบ้าไผ่นะ
ใช
คือทุกคน่นึกสภาพคุณเดินไปแบบ เอ้ย เจอบัญชีเมลซี่ใช่ไหม คือคุณเดินเข้าระยะปุ๊บ คือแบบไม่ทันได้แบบจะอะไร คือมันเปิดให้คุณยิงแล้วคุณก็แค่ก้มไปยิงเว้ย บ้าไวมันยังดูแบบว่า เข้าใจไหม มันต้องเคาะหรือว่า เอ้ย กูจะเลือกจะเดินผ่านหรือเดินอ้อม ดูคิดเยอะกว่าบัญชีเมลูซี่ตอนนี้ซะอีกนะ ต้องว่า
ใช
ต้องบอกว่าการปรับแบบนี้ผมบอกเลยว่าเมลูซี่คนหยิบน้อยลงแน่นอน
่
ผมคนหนึ่งแหละเลิกหยิบนะ เพราะปกติอ่ะ
ใช่
มันสองวินาทีใช่ไหม มันพอเพียงพอที่จะฟัง sound kill ได้เว้ย ก็คือศัตรูเดินเข้ามาในระยะ แล้วเราแบบออกไป peek ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
อืม แบบว่า timing ศัตรูจะเสียด้วย
นั่นแหละครับ
อะไรประมาณนั้น
ต้อง
ก็ประมาณนั้นแหละสำหรับเมลูซี่นะ เดี๋ยวไปต่อกันที่วาคิลี่กับซีโร่เลยดีกว่า อันนี้นิดนึงนะครับผม กล้อง Black Eye กับออกัสของซีโร่เนี่ย ให้เพื่อนเข้ารอได้เลย เข้ามารอดูกล้องได้เลย แต่ว่าต้องรอ gadget ตัวเนี้ยมันไปแตะพื้นหรือว่าแตะกำแพงก่อนนะ ถึงจะดูได้แค่นั้นเองนะครับผม คือรอตั้งแต่กลางอากาศได้ว่างั้นเถอะนะ
ใช่
แบบ standby อ่ะ ตัวต่อ
ซีโร่นี่
ครับ
ต้องขยายนิดนึงนะ ไม่ต้องรอกล้องหรอก
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่ามันอยู่ในอากาศแป๊บเดียวฮะ
เพราะว่า <laughs>
<laughs> มันถึงผิวแล้วแป๊บเดียว
พุ่งๆอ่ะ ตัวเนี้ย
เออ คมๆไปนะฮะ ตามนั้น
แต่ว่าก็ใช้กับเพื่อนได้อยู่นะ เฮ้ย standby แบบ real time เลยแบบติดปุ๊บดูปั๊บ อ่า
ใช
แบบนั้นก็ได้อยู่นะครับผม
่ ใช่ครับผม
ตัวต่อไปเป็น Thunderbird นะครับผม Chronazation ของ Thunderbird ก็จะฮิวในเงื่อนไขแค่คุณต้องเลือดต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะครับ
ใช่
แค่นั้นเลย อันนี้คือการปรับเล็กน้อยของ Thunderbird นะ
ผมคิดว่ามันจะลดโคนาเซชันสักอันหนึ่ง ไม่ครับ
ไม่ครับ
เรื่องมาเป็นเวนี้แทน
<laughs>
ซึ่งเอาจริงๆถามว่า โอ พี ไหม มันก็ โอ พี เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
เออ แค่นั้นแหละนะฮะ
มันมันแค่ overheal ไม่ได้
แล้วไปเทียบกับ Melusi ครับ ผมว่าหยิบ Thunderbird คุ้มกว่าเยอะ <laughs>
เออ นั่นดิ
มีไนโตรเซลด้วยมี Impact ให้เลือกแล้วแต่คุณเลย
แต่ผมมองว่าการปรับ
ตาม
Thunderburst แบบนี้ข้อดีมีเยอะนะ คือมันก็จะ stack ไม่ได้ไง คุณไม่จำเป็นต้องแบบเติมเลื่อนแต่ต้นเกมแล้วแบบรอมันรี
อืมอืมอืม
cooldown เว้ย คุณแบบ
อืม
ไปเลื่อนรถมาก่อน แล้วกลับมาเติมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
คุณก็จะเติมได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอ cooldown นะครับผม
ใช่ตามนั้นครับ
ตัวต่อไปเป็นคารีครับคุณวอนครับ อันนี้ก็
ครับผม
buff นิดนึงนะผม น่าจะเป็นเพราะว่า win rate กับ pick rate มัน น้อยเหลือเกินนะสำหรับตัวนี้นั่นก็คือจังหวะที่เราถือปืน snipe อ่ะ คือ movement เรามันจะช้าเว้ย คือตอนนี้คือแบบปกติทั่วไปละ
อืม
คือลบ movement ที่มันลดลงตรงนั้นออกไปนะผม ก็จะแบบถือแบบพลิ้วขึ้นว่างั้นเถอะ วิ่งได้ไวขึ้นนะครับ
คือถ้าเราขยี้กันตรงเรื่องหัวข้อเนี้ยผมมองว่านี่คือทิศทางที่ดีของคารีนะเพราะว่าคารีมันเป็นตัวตัวที่อันตรายมากเขาไม่อยากที่จะปรับอะไรเยอะเพราะกลัวว่า balance เกมมันจะพังนี่คือตัวหนึ่งนะที่มีสิทธิ์ทำให้ balance เกมพังทันทีแล้วการปรับ movement ลงคุณคิดสภาพนะเมื่อก่อนเวลาคลิกขวาแล้วซูมค้างไว้ใช่ไหม
ครับ
หรือว่าใครจะเป็น toggle อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจังหวะที่เล็งไปแล้ว move ไปมันช้ามากจนทำให้โดนยิงสวนคืนได้ถ้าเกิดคุณยิงพลาดถูกปะแต่พอมันเร็วขึ้นอย่างเงี้ยด้วย
ถูก
speed สองสองอ่ะแล้วคารีมันยืนระยะไกลด้วยการถือ scope จังหวะการที่มันโยกหรือพลิ้วเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจนะที่จะหยิบมาในด่านไหนที่แบบว่าต้องล็อกไกลๆอยู่แล้วแล้วคุณเป็นคนที่แบบ
อืม
first aim กับจังหวะ อ่า mechanic play ในการที่จะเชิงหลบเนี่ยแม่นคุ้มจัดเลยเออนั่นแหละฮะ
ครับ ก็หมดไปแล้วเนาะสำหรับแพทช์นี้นะครับผม Year เจ็ด Season หนึ่งนะ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยในก่อนที่จะไปเข้าเซิร์ฟหลัก แต่ หลักๆแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับผม จริงๆก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ คือไม่เป็นแบบนี้แน่นอนก่อนเข้าเซิร์ฟหลักนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ทุกคนคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอฝากช่องคุณวอนด้วยนะ ช่วงนี้นะครับต้องบอกว่ามีทัวร์การแข่งขัน ซึ่งจัดโดยคุณวอนนี่แหละครับ นั่นก็คือทัวร์อะไรครับ
ครับ
Mini Six เอ็ม
ใช่ใช่
จี อาร์ Community Tournament ครั้งที่หก
ครับผม
ก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ
นะ
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันหรือว่าแกไลฟ์สตรีมเลยฝากทักทายกันได้นะฮะ แล้วก็จะมีช่องทางการติดตามทาง YouTube นะ นั่นก็คือ วอนอาซิก ช่วงนี้แกก็จะแบบ ลงไกด์โอเปอเรเตอร์นะครับผม ก็ใครที่แบบว่าอยากศึกษาตัวไหนเล่นยังไง ไปดูช่องแกได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับคุณวอน
ขอบคุณครับ ครับผม
พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ใช่ใช่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้
yeah.